สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะป้านิตเดินมาที่ใจกลางเมืองแล้วค่ะ เดี๋ยวป้านิตจะพาเพื่อนๆ ไปรับชม หมู่บ้านทางฝั่งตะวันออกบ้างค่ะ และโซนโน้นก็มีฟาร์มด้วยนะคะเพื่อนๆ ตามป้านิตมา ป้านิตก็ได้เดินลงสะพานมาก็มาเจอกับ บ้านเรือนของ ชาวบ้าน ทางฝั่ง ทิศตะวันออกค่ะ มีความสวยงามไม่แพ้ทางฝั่งทิศตะวันตก มาถึงฟาร์มทางฝั่งทิศตะวันออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นข้าวโพดซะส่วนใหญ่เลยนะคะ แต่ก็มองออกไปไกลๆอีกฝั่งหนึ่งโน่น ก็จะเป็นฟาร์มถั่วค่ะ ผสมผสานกันทั้งฟักทองทั้งข้าวโพดและฟาร์มถั่วด้วยค่ะ ส่วนฝั่งทางซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็น ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ ป้านิตบอกแล้วว่าที่นี่เขาจะมีโบสถ์ถึงหก เจ็ดแห่งเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ เป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเขามีสวนสาธารณะสองแห่งค่ะ แต่สวนสาธารณะอยู่ตรงใจกลางเมืองนะคะ อันนี้ เป็นสวนสาธารณะ ของทหารผ่านศึกค่ะ มีปืนใหญ่ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปืนใหญ่ ในสวนสาธารณะทหารผ่านศึกค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านิตลาก่อนค่ะ พบกันในคลิปหน้าต่อๆไป ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ